สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุขสิริฤทธิเดชนะคะ จากทีมห้างหุ้นส่วนจำกัดเคยนิคะ Products ของเราที่เอาเข้าประกวดก็คือซอสกะปิเคยนิคะค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเคยนิคะของเราคือธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ดิฉันเป็นรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ ของเราเนี่ยเริ่มด้วยกะปิแม่ยินดี แต่เมื่อเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ทำกะปิ และเราเป็นสาวใต้ เพราะฉะนั้น mission ของดิฉันก็คือจะนำกะปิกลับมาสู่อาหารไทย ถ้าพูดถึง อาหาร เชื่อว่า ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความเป็นเคยนิคะการที่เอากะปิ ออกจากกระปุก แล้วเอามาเป็นในรูปแบบของซอส เชื่อว่าถ้าได้ลองของซอสกะปิของเรา เขาจะติดใจ
ต่อไปนะครับ ผมเริ่มหิวอีกแล้วนะครับ ตัวแทนภาคใต้ เคยนิคะ
Strategy ของเราตั้งแต่ตอนแรกเราบอกแล้วว่าเราจะ dominate และ enlarge ตลาดของเราเพิ่ม ซึ่งเราจะไม่ไปเอากลุ่มที่เขา satisfy คือกลุ่มที่พอใจในการใช้กะปิอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอากลุ่มที่ไม่ชอบใช้แต่ชอบกิน แต่โจทย์ให้อะไรคะ โจทย์ของเราก็คือเปลี่ยน พฤติกรรมผู้บริโภคที่ใช้กะปิ อยู่ในกระปุกให้มาใช้กะปิที่เป็นแบบขวดของเรา จาก 100 คน ให้ได้ 70 คน แต่ถามว่าเราทำได้ไหมเราบอกแล้ว เราจะเป็นนิลมังกรตัวแรกเราทำได้ ให้อะไรมาเราก็ทำได้ คือตอนแรกเลยเรารวมพลก่อนเลยค่ะ เท่าที่มีอยู่ 4 5 6 คน <laughs> โดยปกติเวลาเราประชุมกันเราก็ร้านกาแฟเราก็ไม่ได้หมายกันอยู่แล้วนะคะช่วงนี้
แล้วไง
คือบางคนแบ่งกลุ่มอย่างนี้ไหมบางคนก็คือแบบ satisfy อยู่แล้วในการใช้กะปิ คืออินอยู่แล้ว ถ้าสมมติเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็ยากอยู่แล้วล่ะที่จะไปเปลี่ยนเขาอะ
ก็ยากในการที่จะเปลี่ยนเขา ทีนี้เราก็มาตีคำว่าเปลี่ยน ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นบางเมนูได้ไหม เฮ้ยเปลี่ยนคืออะไร เปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนไป way ไหน ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด แล้วเราจะทำกันยังไงวะในการทำ research หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ได้ข้อสรุปว่าก็ต้องไปแนว research แหละนะคะในลักษณะของการเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เราก็จะต้องเป็น innovation thinking เหมือนกัน ต้องดีไซน์ไอเดียเหมือนกันว่าเราจะแก้โจทย์ยังไงในกรณีที่เป็นสถานการณ์โควิดนี้ คอนเทนต์แรกเลยที่เราจะทำคือสิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย เราจะต้องสร้างความรู้ให้เขาก่อนว่าเฮ้ยตัวนี้มันเอามาทำแบบนี้นะเว้ย แล้วออกมาเป็นคลิปประมาณ 2-3 นาที วันนี้มาพบกับเจ้าเคยนะคะซอสกะปิเคยนี่คะวันนี้เรามาทำภารกิจกับคุณแม่ค่ะและหลังจากนั้นก็พ่วงในเรื่องของ research เข้าไปถ้าใครอยากได้อันนี้ติดต่อเราเข้ามาเราส่งให้คุณลองใช้ฟรีก่อน ถ้าคุณ satisfy คุณ happy เราส่งให้คุณอีกขวดนึง ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายค่ะก็ต้องทำคอนเทนต์ทำวิดีโออะไรกันอย่างเงี้ยเพื่อที่จะออกให้มันเป็นไวรัลให้ได้มากที่สุด ก็อันนี้นะคะไซส์นี้จริงๆไม่ได้เป็นไซส์ที่เราขายอยู่โดยปกติจะเป็นไซส์ที่เราคาดว่าเราจะทำเพื่ออยากให้คนได้ทดลองนะคะ สูตรของเราก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค คนที่ใช้กะปิที่อยู่ในกระปุกเป็นประจำ ให้มาเปลี่ยนใช้เป็นของเรา สำหรับวันนี้ก็คือการไปตาม Insight หลังจากที่เราได้ส่งสินค้านะคะให้ทดลองใช้แล้ว นี่บานประพันธ์ไหมคะ ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รถเคยกาวัดดีวัดดีโลกทุกคนกาวัด
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ปลาชัย ปลาเหลิมชัยตัวนี้ได้ยังไงคะเหลิมชัยซอตัวนี้ได้ยังไง
เริ่มใจนะนุ้ยคือว่ามือนี้มันเลือกกินใช่ไหมนุ้ยซึ่งกาที่นี้มาคิดว่าโอ้โหซอสนี้ลองปัดเลตีพอว่าปัดนุ้ยมันกินร้อยเราไม่ต้องไปเติมไม่ร้อยมันแล้วมันนุ้ย
ค่ะ
ใส่แต่ซอสเคย
สวัสดีค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเข้าแคมเปญกับเราคะ
ตอนนั้นได้ดูคลิปของคุณกวางเคยเห็นแต่กะปิที่มันอยู่ในกระปุกนะคะ มันก็ยากอะต้องตักออกมานู่นนี่นั่น แล้ววันนั้นที่เห็นคลิปก็เลยว่าเออมันง่ายดีมีแบบนี้ด้วยเหรอ
สะดวกรวดเร็วเนาะแล้วก็รสชาติก็คงที่เหมือนเดิม
คงที่ใช่ใช่ครับใช่
มันไม่ต่างกับกะปิที่อยู่ในกระปุกอะค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันก็ไม่แปลกในการ visit ใช่ไหมจริงๆในวิจัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลกแต่มันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ ของเราที่เราตัวกวางเองเนี่ยนอกจากออกบูธแล้วเนี่ยเราไม่เคย visit บ้านนะ เราจะได้ไปเจออาจจะได้สร้างความประทับใจใหม่ๆให้กับลูกค้าของเรากลุ่มใหม่ของเราเนี่ยค่ะ
ให้กวางเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจหน่อยค่ะ
ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นของเรามันเริ่มต้นมาจากความขัดแย้งมันเริ่มต้นมาจากความไม่เข้าใจ เราเห็นถึงในโอกาสใหม่ๆที่มันมาเราก็เลยมาพัฒนาในตัวของผลิตภัณฑ์ พยายามที่จะเอานวัตกรรมจับเข้าไปว่าทำยังไงให้มันเพิ่มมูลค่าแต่เราไม่สามารถอธิบายให้แม่เราฟังได้เขาไม่เข้าใจเพราะชีวิตของแม่ตั้งแต่อายุ14มาจนถึงณวันนี้แม่คือแม่ค้า เดือนหนึ่ง300-400 โล500 โลก็ขายได้แล้วแต่เราบอกไม่ได้มันสามารถขายได้มากกว่านี้แต่แค่ผู้บริโภคไม่รู้ว่าของเราอร่อย
แม่ไม่เข้าใจลูกเรื่องสอนแม่ไม่เข้าใจ แม่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าแม่ก็อยู่แค่นี้ลูก พ่อน้องกวางเขาก็พูดทุกวันทุกวันก็เลยทะเลาะ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดช่วงต้นด้วยแหละ เขาก็คงเครียดเนอะเราคงไม่ได้สื่อสารกันมากพอ ก็เลยแตกหักณวันนั้นก็คือ ไม่อยากพูดคำว่าไล่แม่เชิญออกจากบ้านแล้วกัน เพราะเขาไม่เข้าใจสิ่งที่จะทำให้เขาเห็นได้และสิ่งที่จะกลับมาได้ก็คือว่าต้องยืนขึ้นมาแล้วต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าทำได้
ไป6ดวง ผ่านเข้ารอบ
จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดแค่เขาหรอกเขาแค่อยากได้ความรักจากเราแหละเขาแค่อยาก ให้เราอยู่ใกล้ๆเขาแหละเพราะ ว่าเขาเริ่มแก่แล้วเนาะ พอเมื่อกลับมาคุยกันว่าเราจะมาพัฒนาตรงนี้เพราะนี่คือวิถีทางที่จะพาให้เรารวยและเรารอดในยุคที่มันเป็นยุคแบบเนี้ย safe zone แล้วที่แบบว่า คนที่เป็น support เราดีที่สุดและ protect เราดีที่สุดคือจริงๆแล้วคือครอบครัวเราเว้ย
เอาล่ะครับในที่สุดก็จบสัปดาห์ที่ 6 ของนิลมังกร The Reality ทั้ง 12 ทีมเริ่มเดินงานตามแผนที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้เพื่อพิชิตโจทย์สุดโหดที่คณะกรรมการได้ท้าทายไว้ สัปดาห์หน้าเตรียมรับแรงกระแทก เพราะทุกทีมต้องส่งการบ้านกับคณะกรรมการ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับเชิญครับ
ทั้งหมดที่ทำมาถูกทางหรือไม่
เราได้รับความสนใจจากสื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ที่พูดมามันเป็นแค่ brand awareness นะ
ทั้งหมดที่ทำมาดีพอหรือยัง
ตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ละ
Feedback เป็นยังไง
จุดยืนคืออะไรคะ
ก็คือเหมือนกรรมการไม่ค่อย get อะไม่ get ในสิ่งที่เราคิดเรารู้สึกว่ากรรมการก็อยากฟังในสิ่งที่กรรมการอยากฟังแต่เรายังไม่ทันได้พูด
และทั้งหมดที่ทำมาต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือไม่
กระดุมเม็ดแรกยังไม่ได้ติดเลยไม่รู้สิอาจารย์คิดว่าคุณพูดว่าคุณได้ collaborator น่ะอาจารย์ว่าคุณพูดเท่ๆอะ
ถ้าผมบอกว่าผมพร้อมนี่ผมคงโกหกครับผมไม่พร้อมแต่ ผมจะเอาให้ได้อยู่ดี
ขอขอบคุณกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมยาสีฟันซอสออริจินอลบริษัทไวท์ไซต์ประเทศไทยจำกัด